ทู ดี อาร์ ที หกสอง เค เจ็ดสามห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ เป็นสีสวยๆแบบนี้เลยนะ สแตนเลสดำนั่นเองค่ะ
อื้อหือ
มีการตัดเงาอย่างสวย่งาม
นี อ่ะนะเป็น Twin Cooling ตัวนี้
ใช
ควบคุมความเย็น่นะฮะอ่าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ซึ่งทำให้อ่าการให้ความเย็นเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะพี่คิวรวมถึงการกระจายลมเย็นที่หนาแน่นนะ เพียงปรับปุ่มนะอย่าง power cool ไว้นั่นเองค่ะมาพร้อมเลยไม่ว่าจะเป็นนะเรื่องการทำน้ำแข็งให้แล้วเรียบร้อยนะเติมไปเลยเหลือเพียง
ครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูสิ
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท กับตู้เย็น size by size ของเรานั่นเองวันนี้เลย
ครับ
อาร์ เอส หกเจ็ดศูนย์ เอ็น สี่ เอ ดี วัน นะคะ สิบเก้า คิว นะคะสีเงินสวยๆจากแบรนด์ Hisense นั่นเอง คือเขาจะเป็น side by side แยกประตูกันซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้นในการจัดเก็บจุต่างๆเนี่ยจะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะในเรื่องของความกว้างใหญ่แบบนี้ยังมีระบบอย่าง Electronic Control ด้วยนะพี่คิว
ครับ
ในเรื่องของระบบแผงควบคุมระบบไฟอยู่ด้านฝั่งซ้ายใช้งานได้สะดวกเลยทีเดียว
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของเรานะฝาหน้า เก้า กิโลกรัมจากแบรนด์ Bosch นั่นเองนะคะ รุ่น ดับเบิลยู จี จี สี่ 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 และ Eco Silent Drive ตัวนี้คืออะไรคะพี่คิว
แน่นอนครับ Eco Silent Drive จาก Bosch นะฮะลิขสิทธิ์สิทธิเฉพาะมอเตอร์แบบพิเศษนะ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำงาน่เงียบได้อย่างง่ายดายพร้อม
ใช
Anti Vibration Side Panel เนี่ยฮะอยู่ข้างๆนะฮะก็มีในเรื่องของความสำคัญนะฮะในเรื่องของการลดแรงสั่นสะเทือนตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน
เสร็จเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาจาก Samsung เลยค่ะ เอ อาร์ หนึ่งแปด พี วาย เอช ซี รุ่นที่ที่เรานำมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู
อ่า
มาพร้อมระบบทำความสะอาดแผงคอยล์เย็นถึง สาม step เลยในการทำความสะอาดตนเองภายใน และจุดเด่นของเขานะคะ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเขามีฟิลเตอร์ที่สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่าย อยู่ด้านบนนี้แล้วนี่
ครับ นี่ Easy Filter
นี่คือตัว Easy ใช่พี่คิวนี่ สองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกับ ห้าห้า อัพ เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ พี ดี บี จากแบรนด์ แอล จี นั่นเองที่ครบครันแบบนี้เลยค่ะ
ครับผม
ด้วยนี่เลยในการมอบระบบการรับชมแบบ Real โฟร์ เค นั่นเอง ให้ความคมชัดระดับ โฟร์ เค และยังมี Active เอช ดี อาร์ นะคะ รองรับภาพแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Pro และ เอช แอล จี เลยค่ะ เพื่อความสวยงามที่มากยิ่งขึ้นนะคะในประสบการณ์การใช้งานของเขาเพียงหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
บาท แอล อี ดี ที วี สี่สิบ ดี สามพัน นั่นเองจากแบรนด์
อืม
ที ซี แอล ค่ะนะคะรุ่นนี้ของเราเนี่ยค่ะ ในการใช้งานของเราเนี่ยมาพร้อมระบบต่างๆเลยนะคะ เรื่องของภาพต่างๆนะคะ ในเรื่องของการใช้งานและมาพร้อมเลยในเรื่องของความเพลิดเพลินในการรับชมค่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะ ตัวภาพของเขาเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นระบบแบบว่า Full เอช ดี เนาะทุกท่าน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้เลย สี่ ที สี่หกศูนย์ สี่ เค วัน เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ กับไซส์ หกสิบ นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ สวยงามแน่นอนค่ะ และยังมีในเรื่องของ โฟร์ เค เนาะตัวนี้ช่วยในการแก้ปัญหาของภาพได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้อง
Chromecast Built-in ภาพไปได้อยู่แล้ว ต้องมีค่ะ สั่งการผ่านเสียงเดี๋ยวนี้ Smart ที
อืม
วี ทำได้ทุกรุ่นอยู่แล้วกับ Google Assistant เนาะใช้เสียงภาษาไทยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ประมาณไหน
เดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นไซส์ หกสิบห้า นิ้วนะคะที
ครับ
เอช หกห้า เจ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ที รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตของเราเลยค่ะพี่คิวจาก
อืม
Panasonic เนาะได้ทุกอย่างได้อย่างง่ายดายกับชิปประมวลผลของเขาอย่าง เอช ซี เอ็กซ์ Processor รูปแบบใหม่จาก Panasonic นั่นเองค่ะ ที่จะช่วยในการประมวลผลได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เลยค่ะ แต่เป็นสีเทานั่นเองกับ อี เอ็ม ห้า ของเราจากแบรนด์ อี เอ็ม นั่นเองค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยกันหนึ่ง
รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเลย เพราะว่าเขาสามารถขับได้เร็วมากสูงสุดเนาะตัวนี้
อืม มีอะไรโชว์บ้างเมื่อกี้น้ำแบต
ตัวนี้หน้าจอเขาบอกหมดเลยเรื่องของแบตเตอรี่น้ำมันเดี๋ยวให้เปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อ่าอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาด้านหน้าเห็นไหม
โอ้โห นี่
แล้วก็โหมดที่เราใช้ต่างๆเนี่ยเขาจะบอกได้หมดเลยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการใช้งานได้ เพื่อได้เข้าสู่ยุคประหยัดพลังงานนั่นเอง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลู่วิ่งไฟฟ้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า แรงม้าค่ะ โอมา สามสามศูนย์หนึ่ง อี เอ ไอ จากแบรนด์โอมานั่นเอง
นะครับ
ค่ะ
ใครชอบวิ่งนะขนาดการวิ่งตัวนี้เนี่ย สี่สิบสอง ความกว้างนะ แล้วก็ยาวเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งดีมากมีทั้ง แอล อี ดี สำหรับการใช้งานนะฮะ มีระบบ Keep Speed ต่างๆ วัดชีพจรนะ จากมือของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนั่นเองค่ะพี่คิว